มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ห้า ผบ.เหล่าทัพนั่งเก้าอี้ สว.ตามตำแหน่งเดิม เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่าง ห้า คน โดยบุคคลทั้ง ห้า เป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพที่จะเข้ามาทำหน้าที่ สว.โดยตำแหน่งหลังจากที่ผู้ดำรงตำแหน่งเดิมเกษียณอายุราชการ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแทนพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกแทนพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือแทนพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ พลอากาศเอกแอร์บุญสุทธิวรรณผู้บัญชาการทหารอากาศแทนพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาท พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ทางนี้นะครับทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้แจ้งว่าในวันที่ เก้า ธันวาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจะเปิดให้สมาชิกวุฒิสภาที่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่ดังกล่าวเข้าแสดงตนณห้องรับรองชั้นสองอาคารรัฐสภาตึกสวครับ